คุณพี่เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยค่ะ
<laughs>
สนุกค่ะ
สนุกไหมครับ
สนุกค่ะ สนุกมากเลย ไม่7-8 จังหวัด
<laughs>
ชมรมส่งเสริมการออกกำลังกายผู้สูงอายุจังหวัดเพชรบุรี ได้เชิญชวนผู้สูงอายุมาร่วมออกกำลังกาย โดยนำเอาหลักการของศาสตราจารย์นายแพทย์อวยเกียรติสิงห์มาเป็นแบบอย่าง คือการออกกำลังกายด้วยตาราง9ช่อง ซึ่งเป็นวิธีการที่ง่ายๆ ใช้พื้นที่ภายในบ้านพักก็สามารถออกกำลังกายได้ ศาสตราจารย์นายแพทย์อวยเกียรติสิงห์ได้ทำการทดลองเบื้องต้นพบว่าถ้าก้าวเต้นด้วยความเร็วสูงประมาณ 139 ต่อนาที จะทำให้ชีพจรเต้นเร็วถึง 160 ครั้งต่อนาทีหรือมากกว่า ซึ่งเป็นอัตราที่ต้องการสำหรับการฝึกหัวใจ เพื่อป้องกันโรคหัวใจเสื่อมสมรรถภาพ นายแพทย์อวยเกียรติสิงห์ท่านยิ่งใหญ่ เห็นการไกลคิดสร้างตาราง9ช่อง เราทุกคนทำได้อยากให้ลอง จะแคล้วคล่องว่องไวได้ปัญญา ใช้ตาราง9ช่องสนองประโยชน์ จะตอบโจทย์ระบบหายใจได้สมค่า การไหลเวียนโลหิตดีมีตามมา จะหลั่นล้าสลายทุกข์สุขกายใจ กระตุ้นระบบประสาทและกล้ามเนื้อ ทำงานเอื้อผลดีที่ยิ่งใหญ่ อีกสำคัญคือข้อชะลอวัย พัฒนาเคลื่อนไหวให้คล่องตัว เป็นการฝึกปัญญาสมาธิ รู้สติตัดสินใจไม่หลุดรั่ว ใช้สมองซีกซ้ายขวาได้ชัวร์ๆไม่ต้องกลัวสมองเสื่อมเอื่อมระอา พัฒนาความแข็งแรงแห่งร่างกาย ออกกำลังไม่เหนื่อยง่ายได้ท่วงท่า เอนโดฟิลโดพามีนหลั่งรินมา ให้สดชื่นรื่นอุราน่ายินดี ถ้าอยากสวยอยากหล่อขอเชิญได้ สนทนาปราศัยให้เต็มที่ ออกกำลังแข็งแรงแกร่งทั้งปี ด้วยวิธีตาราง9ช่องลองกันเลย การถ่ายทำในครั้งนี้ผู้ออกกำลังกายทุกคนได้ผ่านการตรวจจากโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อย ผู้แสดงประกอบไปด้วย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุรางศรีนิ่มทรัพย์อายุ 60 ปีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจินดาแสงไพโรจน์อายุ 66 ปีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนิพารุจิราอายุ 66 ปีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางปิยพร จิรพลพนิษฐ์อายุ 65 ปีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกุสุมพิกุลทองอายุ 69 ปีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนายนาลุเลิศวณิชาอายุ 69 ปีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันนางสะอิ่งอ่อนฤทธิ์อายุ 72 ปีค่ะ
1, 2, 3, 4.
มีทะเล แหล่งน้ำที่สมบูรณ์ สุขเพิ่มพูนแหล่งอาหารมีมากมาย ป่าสวยงามตึกงดงามวัดหลากหลาย ที่นี้ฉันมีความหมายดังมณีที่สูงค่า เมืองเข้มแข็งงดงาม ประกาศตะโกนก้องไกล เราภูมิใจในบ้านเกิดเรา เมืองเพชรบุรีที่นี้ช่างมีคุณค่าพอหลวงท่านพัฒนาบ้านเรา เติบโตจนก้าวไกล เมืองเพชรบุรีดังเพชรเม็ดงามของไทย ไม่มีที่ไหน เหมือนบ้านเกิดเรา ที่นี้เมืองเพชรบุรี หาดชะอำเปิดเตียนเจ้าสำราญ ถิ่นต้นตาลมีมากมายสุดสายตา มีเขาวังเสน่ห์นั้นคือภาษา เมืองพระปฏิมาเกี่ยวแก่งกระจานป่ากว้างไกล เมืองเข้มแข็งงดงามประกาศตะโกนก้องไกล เราภูมิใจในบ้านเกิดเรา เมืองเพชรบุรีที่นี้ช่างมีคุณค่าพอหลวงท่านพัฒนาบ้านเรา เติบโตจนก้าวไกล เมืองเพชรบุรีดังเพชรเม็ดงามของไทย ไม่มีที่ไหน เหมือนบ้านเกิดเรา ที่นี้เมืองเพชรบุรี
ชะอำเอวบางยิ้มของนางช่างสวยกะไรสวยขาดบาดใจ มองที่ไรหลงรักคนดี
นั่นแก่งกระจานส่งยิ้มหวานชื่นใจทุกทีร้อยวันพันปีก็จะมีอย่างนี้เรื่อยไป มันลาดตากลมเขานิยมยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
เห็นแล้วเพลินใจสุขหรือไทยจังเลย ถ้ายางรำไปส่งยิ้มไปช่างสวยแจ่ม
เอานั่นบ้านแหลมก็สวยทะเล่มเหมือนกัน
ขนมหม้อแกงหน้าแดงแดงช่างหวานมัน
ตาลตะโนดบ้านฉันเอาแข่งวัวลานก็มีตาลตะโนดบ้านฉันเอาแข่งวัวลานก็มี เมืองคนใจเด็ดแกร่งดังเพชรชั้นดี
รำวงคืนนี้เพชรบุรีสุขใจ น้องอย่าปล้องก็ไม่เป็นสองรองใคร
เขาย้อยหน้าใสเมืองเพชรก็ใจ มากมี
คำขวัญบ้านเราฟังแล้วก็เข้าใจดี
จะฟังกี่ทีเมืองเพชรนี้ก็ภูมิใจ เอาฟังอีกทีเมืองเพชรนี้ก็ภูมิใจ อ้าวเขาวังคู่บ้านขนมหวานเมืองพระ เขาวังคู่บ้านขนมหวานเมืองพระเลิศล้ำศิลปะแดนธรรมะทะเลงาม
ต้นตาลยืนตรงเข้ามารำวงกันนะน้องพี่ รำวงเมืองเพชรบุรี รำวงเมืองเพชรบุรี คืนนี้เรามารำกัน เดือนเพ็ญดวงสง่าดาราเป็นร้อยพันสวยงามเชิดชัน ดังสวรรค์เมืองเพชรบุรีสวยงามเชิดชัน ดังสวรรค์เมืองเพชรบุรี ต้นตาลยืนตรงเข้ามารำวงกันนะน้องพี่รำวงเมืองเพชรบุรี รำวงเมืองเพชรบุรี คืนนี้เรามารำกัน เดือนเพ็ญดวงสง่าดาราเป็นร้อยพันสวยงามเชิดชัน ดังสวรรค์เมืองเพชรบุรีสวยงามเชิดชัน ดังสวรรค์เมืองเพชรบุรี
หนุ่ม ทุ่ง กระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยลง สู่ห้องใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญชวนใจ หวัน ฝากรำพันถึงเพชรบุรี พบกัน ปีกลายก็เมืองเพชรนั้นไกล ไกล แค่นี้ แล้วยายไม่มา หาเลยนี้เกือบจะปี ที่รอเช้า เย็น มี หนุ่ม ชาวกรุง ฝากความรักหมายมุ่งไม่วางเว้น ถึง มีสร้อยทอง200 เส้น ก็ ไม่เห็นหวังเรียงเคียงชม แล้วใคร ลืมใคร ข่าวว่าพบรักใหม่ นครปฐม น้องยังกล้ำเกลืนฝืนใจคม สุดระทมแสนทรมาน